มีน้ำตา วันนี้มีใจยังค้างคาไม่ต่างจากเดิมเท่าไร ยังรักเธอเหมือนเดิมอยู่ ยังรักทั้งทางที่รู้ว่าเธอคงลืมฉัน ไม่ผูกพันอะไร
สวัสดีค่ะทุกทุกคน
ยังเก็บเธอไว้ในใจตลอดเวลาต่อให้ไม่มีความหวัง เก็บวันเวลาที่เราได้ร่วมทางจนถึงนาทีที่จะไปพยายามแล้วจะลืมไม่จดไม่จำมันก็ทำไม่ได้ ใจมันยังรักแค่คนที่ทิ้งไป ยิ่งฝืนยิ่งรู้ว่าในใจ มีเธอทุกวินาที
ตังกองอันนี้ไปแล้ว
ตอนนี้เธอคงได้เจอใครๆที่ตรงกับใจมากกว่า
หืม โอ้ยเซ็งแล้วเนี่ย
อร่อยไหม
แต่ฉันยืนยันเสมอมา ไม่อาจมีไปรักใคร
อืมเพราะว่าอันนี้อร่อย ข้าวคนนี้สุดละ
ยังรักเธอเหมือนเดิมอยู่
ข้าวกับเบียร์สุด
แกเล่น
อืม
ยังรักทั้งทั้งที่รู้ว่าเธอคง
เดี๋ยวเมื่อคืนหิว กินก่อน
โอ้
ลืมฉัน ไม่ผูกพันอะไร
อร่อย ลองเลย
ยังเก็บเธอไว้ในใจ
เป็นยาระบายดีเย็นดิ
ตลอดเวลาต่อให้ไม่มีความหวัง เก็บวันเวลาที่เราได้ร่วมทางจนถึงนาทีที่จะไปพยายามแล้วจะลืมไม่จดไม่จำมันก็ทำไม่ได้ ใจมันยังรักแค่คนที่ทิ้งไป
ถ้าอกหักอกหักมานั่งตรงนี้แบบอื้อหือต้องร้อง
คงจะร้องห่มร้องไห้
ต้องร้องอ่ะ
ว่าในใจ
ไม่มีหรอกจ้ะ
เธอทุกวินาที
โตแล้ว
วันพรุ่งนี้ก็คง
อย่างแต่ก่อนอะร้องไห้จริง ก็โตแหละ
ทุกวันถึง
ตอนนั้นสามสิบ
ไหล
อายุสามสิบอกหัก อุ้ยแม่ประชิดเลยนะแม่ประกบเลย
ตั้งแต่วันที่แรกเจอ
ผอมอ่ะ ข้าวปลาไม่กินนอนก็ไม่ค่อยหลับ
รักเธอ
จากน้ำหนักไม่เคยไม่เคยเหลือสี่สิบสองเหลือสี่สิบสองอ่ะแก้มก็ตอบตาก็โหล อืม ตอนนี้ไม่มีแบบนั้นแล้ว ติดใจเลยสิ
อันนี้อร่อยแต่
แล้วทำไมไม่กินอันนี้วะซื้อมา
เก็บเธอไว้ในใจ
เดี๋ยวหิวกลางคืน
ตลอดเวลาต่อให้ไม่มีความหวัง
ไม่ใช่หรอกเดี๋ยวก็มาหิวไม่มีอะไรกินนะบอกไว้ก่อน
เก็บวันเวลาที่เราได้ร่วมทาง
เยอะแยะ นี่ไงเยอะแยะ
ถึงนาทีที่จะไป
ไม่กินพรุ่งนี้เหรอ
พยายามแล้วจะลืมไม่จดไม่จำ
กินพรุ่งนี้
โหก่อนกลับก็แวะซื้อนมเปรี้ยวไปก็จบแล้วป่ะ
มันก็ทำไม่ได้ ใจมันยังรักแค่คน
เนี่ยเซเว่น
ที่ทิ้งไป
เออ อยู่ใกล้เซเว่นสักอย่าง
ยิ่งฝืนยิ่งรู้ว่าในใจ มีเธอทุกวินาที
เขาซื้อก๋วยเตี๋ยวไว้
ใคร
เอามา
เอามันบอกเหรอ
อืม
แหมนี่แอบเป็นห่วง เดี๋ยวนี้ก็ดีนะ
ดีตรงไหน
อ้าวก็มีซื้อนู่นซื้อนี่ให้กินอะไรอย่างเงี้ย
อ่าถ้ามันไม่ไปซื้อเราก็ต้องไล่ให้มันไปซื้อ
นั่นแหละมันก็เลยต้องรีบซื้อแต่เตรียม <laughs> มันก็มันก็รู้ตัวมันดีไงแบบเอออย่างน้อยต้องไปซื้อตอนนี้นะ
เพราะไม่งั้นมันไปซื้อข้ามถนนไม่ได้เดี๋ยวมันตาย <giggles> เขาโทรมาถามหากุญแจรถ
อ๋อ แล้วเธอบอกว่าอยู่ไหนอะ
เดี๋ยว เราเอามาด้วย
อ๋อเอาแล้วเธอบอกว่าอยู่ไหนอะ
เขาบอกเราเอามาด้วย
อ๋อ
มาค่ะมะยมไม่อร่อย
เหรอ กินแต่ไอเนี่ยกับมะม่วง
มันเฟื่อน
เข้าสุดแล้ว อืมกินมันหน่อยมันเสียใจ
เธอซื้อร้านไหนน่ะ
แพงอ่ะหกสิบบาท ร้านปลาไม่ปิดแล้ว ไม่รัก
ขวดเท่าไหร่อะ
เจ็ดสิบห้า
แพงกว่า
แต่ในเซเว่นปะวะเซเว่นเท่าไหร่
มันขวดละหกสิบห้าบาท
เหรอทำไมมันขายแพงอ่ะ เจ็ดสิบห้าบาทเนี่ย เอ้าทำไมมันขายแพงเนี่ยมันขายแพงกว่าเราก็ไม่ได้ดูเลยอ่ะ ถ้าขายถ้าซื้อในเซเว่นก็จะถูกกว่าดิ แม่ง เอาตั้งสิบบาท ปล่อยแม่ง ไม่รวยหรอก
โง่ตั้งนานว่าทำไมมันมืด
ไม่เปิดแฟลช
ขอโทษค่ะ
เนาะ
ไม่มีคนมาเลยอะ
แหมเขาก็ต้องนอนต้องอะไรมั่งเปล่า
เขาอยู่ช่องใหญ่กัน
อ๋อเหรอ ไปถ่ายชนกับเขาอะดิ
เดี๋ยวจบเพลงนี้ก่อน เดี๋ยวจะปิด
ลุกเต้น
เขาก็หาว่าเมาอะดิ
ไม่เมาเราก็เต้นได้นะ เมา ดียังมีเพลงให้ฟังนะ
อันนี้หวาน กลัวมันไม่อร่อยที่ไหนได้มันอร่อยอยู่เนาะมันหวาน
มะมะม่วงอ่ะ เออมะม่วงก็อร่อยอยู่นะ
ต้องกินเพิ่มเลือดหน่อยนะคะ มัน
สูบฉีดเลือดไง
ฉันไม่ได้อยากได้ยี่ห้อเธอ
อร่อย แห้งแล้ว มันไม่ใช่แบบมาม่าที่ใส่แบบเขาเรียกไงอะใส่ผงอะมันเป็นมาม่าไวๆอะอร่อยปะ
ไม่รู้ว่าเราว่ามัน
ไม่อร่อย
หรือว่าเป็นที่อิ่มวะ มันจืด
ใช่เขาถามเราว่าเอารสแซ่บไหมแซ่บค่ะ นี่คือแซ่บของเขา แบบรสแซ่บเลยเขาไงรสรสจัดไหมเขาบอกรสจัดไหมเออ
ๆรสแซ่บ จัดค่ะ
เออเขาบอกจัด
ก็จัดก็คือมีเผ็ด
คือจัดแค่เนี้ยนะ
จัดมีเผ็ด มีเปรี้ยว มีเค็ม มีหวาน
เออแต่นี่มันแบบออกจืดนะหรือว่าน้ำมันอยู่ข้างล่างวะ
อันนี้ ไม่ เราคนแล้วเมื่อกี้เราก็คน
เผ็ดอย่างเดียวเนี่ย
ถ้ารสจัดน้ำบาร์อะไรดูน้ำดิ น้ำใส่จ่อง
เออ ไม่ได้เรื่อง
อ๋อเขาไม่ได้ใส่ตั้งโอแต่เขาใส่ใบผักชีแทน
อ๋อเหรอไอ้ใบใหญ่ๆนี่ไม่ใช่ต้องรู้เหรอ
ใช่ไหม ใบผักชีไม่ใช่เหรอ
ผักชีเหรอ ใส่มั่วเนี่ย
อืมผักชี แต่อันเนี้ยตั้งโอ
เออ ให้เฉยๆ ใจของฉัน
และเธออาจจะรู้ เหตุผลเดียวมีอยู่ก็